สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออนุญาตรีวิว ขายสินค้านะครับ อันนี้เป็นสินค้าพื้นบ้านนะครับ ทางการเกษตรครับ ทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งจากน้ำมันครับ เป็นไพ่โต้นะครับ รุ่น รุ่นนี้รุ่นใหญ่ครับ รุ่นใหญ่ของเมื่อวานนี้นะครับ สามเล่มครับ ท่านใดสนใจ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรลงราคาให้นะครับ เอาเล่มที่หนึ่งก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่งครับ คมจะยาวหนึ่งฟุตพอดีนะครับ สิบสองนิ้วครับ สามสิบเซนนะครับ ความกว้างนะครับ สองนิ้วหกหุนนะครับ ขาดนิดหน่อยสามนิ้วครับ สันจะหนาหกมิลนะครับ เรียวปลายนิดหน่อยครับ ไปไล่ไปสวนนะครับ ปากปอกสแตนเลสครับ ด้ามไม้ประดู่ ยาวเก้านิ้วครับ ยาวเก้านิ้วพอดีครับ ด้ามครับ หมกมือพอดีครับ ดูคมนะครับ เล่มที่หนึ่งครับ เล่มที่สองครับ เล่มที่สองจะ เท่ากันครับคม ยาวสิบสองนิ้วนะครับ นี้ กว้างสองนิ้วเจ็ดหุนครับ สันจะหนาเจ็ดมิลครับ สันหนาเจ็ดมิลครับ ด้ามปอกสแตนเลสด้ามยาวเก้านิ้วเท่ากันนะครับ ท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรลงราคาให้นะครับ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมก็ประมาณนี้ครับ เล่มที่สามครับ ผมจะยาวสิบเอ็ดนิ้วครับเล่มที่สามครับ กว้างสองนิ้วเจ็ดหุนครับ สันจะหนาหกมิลนะครับ ด้ามยาวเก้านิ้วเท่ากันครับปอกสแตนเลสนะครับ ท่านใดสนใจ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรลงราคาให้นะครับทาง YouTube นะครับ ผมครับ ครับผมประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจ ครับ เล่มที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ สนใจก็ โทรมาครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ ราคาให้ทาง YouTube นะครับขอบคุณครับ